รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอ มูสิไปเฮียนเมืองนอก อยากไปน้ำมูคุณพ่อบอกเด็กไป
ป.6
11 12 เอง
ใช่ มีคนตามคุณกี่คน
เกือบ 2,500,000 คน
2,500,000 คน
อาฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของกาละแมร์พัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมร์ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ช่อง 3 HD เรามีนัดกันนะคะ 1 ทุ่มค่ะ วันนี้เปิดมาเราจะคุยกันเรื่องอาหารเช้าค่ะคุณค่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาไม่ต้องไปกินเดี๋ยวกินรวบเลยแล้วกันอาหารกลางวันไม่อ้วนด้วย คิดผิด เพราะคุณคิดดูนะ ตั้งแต่เรานอนนะ จนเราตื่นมากี่ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงต้องมีละ แล้วเราก็ไม่กินอาหารเช้าไปอีก 4-5 ชั่วโมง โอ้โหคุณขาก็ประมาณ 10 กว่าชั่วโมง แล้วพอเราไปกินซัดโฮกเดียวตอนกลางวัน เราจะกินแบบโอ้โหพายุบุกแคมอะ หิวอะหน้ามืดอะมีอะไรก็ซัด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 ใหญ่เลย โดยคิดว่าเอ้ยก็กินแบบทดแทนตอนเช้าไง แต่ปรากฏว่าเรากินเกินมากจนเกินไปนั่นเอง หลายคนชอบถามมีคำถามที่ถามดิฉันบ่อยมากว่า ดิฉันกินอะไรเป็นอาหารเช้า ดิฉันถ่ายรูปลงอินสตาแกรมบ่อยมากนะคะ แล้วคนก็ถามก็ยังถามอยู่ว่าอะไรไอ้นั่นมันคืออะไรไอ้นี่มันคืออะไรทำยังไงยากไหม ดิฉันย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าหน้าอย่างดิฉันทำได้ คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และสิ่งที่ดิฉันทำ เมื่อกินเข้าไปแล้วมีประโยชน์ทุกสิ่ง ไม่เชื่อเรามาดูกันมา ดิฉันจะเนรมิตนะคะคุณ อาหารเช้าของดิฉันง่ายๆ กินแล้วมีประโยชน์และไม่อ้วน สิ่งที่มีอย่างแรกก็คือโยเกิร์ตนั่นเอง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ สมมติว่าเนี่ยหนึ่งถ้วยของเราโยเกิร์ตปั๊บ สิ่งที่ดิฉันกินต่อมาก็คือผลไม้ค่ะคุณ ผลไม้ที่ใส่ก็เป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ ก็อย่างเช่นพวกสตรอเบอรี่ นะคะ ผู้หญิงเรานะคะควรจะกินนะคะไม่ใช่เป็นนะคะสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะมันใหญ่เราก็ผ่ามันนะคะคุณแล้วก็ใส่มันลงไปอย่างนี้ ง่ายๆค่ะคุณนอกจากสตรอเบอรี่แล้วดิฉันก็กินพวกบลูเบอรี่ค่ะคุณ เพราะพวกสารต้านอนุมูลอิสระมันจะมีอยู่ในพวกตระกูลเบอร์รี่อะไรเหล่านี้ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่เนี่ยบลูเบอร์รี่สารต้านอนุมูลอิสระมีประโยชน์ยังไงหลายคนได้ยินแล้วอะไรอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระเมื่อกินเข้าไปแล้วจะช่วยป้องกันการเป็นมะเร็งและป้องกันไม่ให้เราแก่ง่ายนั่นเองนะคะคุณ ดังนั้นจึงมีประโยชน์มากใส่เข้าไปบางคนชอบเชอร์รี่ด้วยก็ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหรือว่าลูกหม่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แถวบ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อใส่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อะไรไปเสร็จสรรพเรียบร้อยดิฉันก็จะใส่อันนี้ก่อนนี้ก่อนพวกมูสลี่อย่างนี้นะมันก็จะมีไฟเบอร์คือใยอาหาร นี่ก็จะทำให้เราอิ่มด้วยนะแล้วก็ไม่อ้วนแล้วก็จะทำให้เราขับถ่ายง่ายอย่างโยเกิร์ตเนี่ยก็มีประโยชน์เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ดีแล้วก็ไม่อ้วนช่วยในการขับถ่ายช่วยในเรื่องลำไส้เรานั่นเองนะคะคนไม่ถ่ายในโยเกิร์ตช่วยได้นักแลใส่มูสลี่ไปเสร็จแล้วดิฉันก็จะใส่อัลมอนด์ อัลมอนด์ไม่อบเกลือคือกินหนึ่งประมาณ10 กว่าเม็ดวันหนึ่งนะคะซึ่งอัลมอนด์เคยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นถั่วที่มีไขมันดีร่างกายเราเนี่ยจะมีร่างกายคือไขมันดีและไขมันเลวไขมันเลวก็กินพวกแบบมันๆทั้งหลายแหล่แป้งน้ำตาลเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นไขมันเลวซึ่งจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลและเส้นเลือดอุดตันนั่นเองแต่เมื่อเรามีไขมันเลวแล้วเราก็ควรจะต้องมีไขมันดีเข้าไปทดแทนและผลักไสไขมันเลวให้มันออกจากร่างเราไปไขมันดีก็เป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะแซลมอนเอยถั่วเอยอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีไขมันดีช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะแล้วก็มีกากใยก็ใส่กันเข้าไปเสร็จสรรพดิฉันก็จะโรยงาอีกสักนิดนึงก็เป็นงาดำก็ได้หรือจะงาขาวก็ได้แล้วแต่คุณ1ช้อนดิฉันก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะคุณ งาดำก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะคุณนะอย่างที่รู้ผมเผิมเล็บเล็บผิวเผลนะคะช่วยได้เป็นอย่างดีและอันนี้เป็นธัญพืชอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า flaxseed flaxseed จะช่วยเพิ่มใยอาหารและลดคอเลสเตอรอลได้แล้วมันมีประโยชน์อีกมากมายนานับประการมีวิตามินนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดค่ะช่วยลดการเกิดเบาหวานความดันหัวใจ flaxseed ดีมากค่ะคุณใส่สลัดก็ได้นะหรือทำผัดเผ็ดอะไรคุณจะโรยใส่เข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันดิฉันก็โรยใส่โยเกิร์ตของตัวเองอ๋อและอีกนิดนึงบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่อิ่มอ่ะพี่กะละแมพี่กินเท่านี้อิ่มเหรอคนถามดิฉันเยอะมาก กล้วยสิคะคุณคะกล้วยน้ำว้านะคะคุณอ่ะคุณก็ใส่เข้าไปเลยหั่นเป็นแว่นๆอย่างงี้ ใส่เข้าไปนะคะคุณนี่แหละค่ะคุณแค่นี้เองอาหารเช้าแล้วคุณก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้ามันแล้วก็ตักเข้าปากกินไปเลยนะคะง่ายๆบอกแล้วเนี่ยเราสามารถเตรียมได้ตั้งแต่ตอนกลางคืนพวกเหล่านี้ดิฉันก็ใส่โหลใส่โหลใส่โหลไว้พอถึงเวลาอ่ะเปิดมาเอาหยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่แค่นี้เองง่ายจะตายนะคะสำหรับอาหารเช้าทุกวันแล้วก็ดื่มชาเขียวร้อน ทุกวันวันละ 2-3 แก้วชาเขียวร้อนก็จะเป็นเนี่ยลดสารไอ้พวกอนุมูลอิสระทั้งหลายและช่วยในการเผาผลาญไขมันใครลดความอ้วนเนี่ยต้องดื่มเลยนะชาเขียวร้อนนะไม่ใช่ชาเขียวเย็นใส่ขวดนะชาเขียวร้อนเนี่ยวันละ 2-3 แก้วตอนเช้าซึ่งดิฉันอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยทุกวันถ้าไม่อิ่มอีก แอปเปิ้ล1ลูก จบแต่ดิเชื่อดิฉันเถอะแค่เนี้ยอิ่มไปถึงตอนกลางวัน ตอนกลางวันแล้วก็เสร็จตอนกลางวันแล้วก็กินอาหารกลางวันของเรานี่ก็คืออาหารเช้าของกาละแมร์ค่ะ แวน
ครับพี่
ลองมะ
ขอลองได้ไหมครับ
มาแซ่ แล้วฉันจะบอกเลยนะว่ามันเป็นอาหารเช้าลดหน้าท้องได้ด้วย
จริงเหรอพี่
อ้าวจริงเพราะว่ามันไม่อ้วนแล้วก็กินแล้วก็จะขับถ่ายดี
โอ้พี่คุกเป็นโจ๊กเลยอะ
เอาก็กินก็ต้องคลุกอย่างนี้
กินหน้าตายังดูไฮโซอยู่เลย
เอานี่เวลากินไงแล้วเสร็จแล้วพอมันรวมกันในท้องแก
มันก็เหมือนเดิมอยู่ดี
แล้วเวลาถ่ายออกมา
<laughs> มันก็ยิ่งกว่าเดิมอยู่ดี <laughs> อันนี้ลดหน้าท้องได้แน่นะพี่
โถ นี่ฉันนี่นะแกเอ้ยเป็นบุญของแกเนี่ยผู้ชายคนไหนฉันยังไม่ป้อนเลยแกมีแกนี่แหละ
โอ้ย
อร่อยไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
อร่อยมาก เบอร์รี่เนี่ย มันฟุ้งในปากเลย
ใช่มันจะมีรสเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยจากผลไม้กล้วยก็กล้วยน้ำหวานดีมากนะคนกินทุกวันเฮ้ย
แต่ซิกแพคกินแล้วซิกแพคมันขึ้นจริงนะ ขึ้นเป็นลูกนี้เลย จริงท่านผู้ชมคุณกาละแมร์พัชรศรีเนี่ยทำอาหารสุขภาพเก่งมากกินไปแค่2 คำนี่ซิกแพคขึ้นงี้เลย
อีเลว กินไปแค่2ช้อนมันจะมาซิกแพคขึ้นอ้าวแต่บางคนบอกอุ้ยตายแพงหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราลงทุนกับอาหารดีกว่าต้องไปเสียค่ายาให้หมอเป็นหมื่นเป็นแสนไหมล่ะ
จริง
ถูกไหมวันนี้เราอย่าเสียน้อยเสียยากแล้วเราไปเสียมากเสียง่ายอะไรที่ให้กับตัวเองได้เราไปซื้อกระเป๋าแพงเราซื้อได้เราซื้อรถแพงซื้อได้ทำไมซื้ออาหารดีๆกินทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ ทั้งที่มันก็ได้กับตัวเราถูกต้องไหม อ่ะเอาไปกินซะ
ขอบคุณครับ
ชีวิตจะได้ดีขึ้น มีปัญหาปรึกษา